หลักการเคลื่อนที่ของคลื่นเนี่ยนะครับคลื่นน้ำเป็นคลื่นกลหรือ mechanical wave คลื่นน้ำเนี่ยต้องอาศัยตัวกลางในการถ่ายเทพลังงานจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่ง นะครับ คลื่นน้ำเป็นคลื่นตามขวางนะครับ ยกตัวอย่างง่ายแล้วกันถ้าเกิดคุณจะเห็นว่า ลูกกลมๆนะครับที่อยู่บนผิวน้ำทะเลนั้นนะถ้าเกิดไม่ยึดไม่เชือกถ้าเอาตามความเป็นจริงนะครับ มันจะอยู่กับที่นะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าการสั่นนะครับการสั่นหรือ factor ของ การกระจัดมันจะตั้งฉากกับทิศความเร็วของคลื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ลูกกลมๆตัวนั้นมันมันจะสั่นก็ขึ้นลงถ้าเราไม่คิด อ่า เอออ่าแรงเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่า แรงพัดของอากาศ ถ้าเกิดมันมีความเร็วลมมาเกี่ยวข้องมันซัดขึ้นฝั่งได้แต่ตามทฤษฎีจ๋าๆจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีแรงถ้าเราตัด factor ความเร็วลมออกมามันก็ มันก็ไม่สามารถพัดได้ครับมันก็จะลอยอยู่ที่เดิมนะเพราะว่ามันจะสั่นขึ้นลง ผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันถ้าเกิดน้ำมันอยู่ผิวเรียบธรรมดาแต่ถ้าเกิดคุณโยนอะไรลงไปคุณจะเห็นว่าน้ำมันเกิดการกระเพื่อมเป็นวงกลม จะเรียกว่าคลื่นทรงหน้าทรงกลม โอเคอันนี้คือหลักการง่ายๆ คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดเราโฟกัสดีตัดภาพไปซูมแล้ววัดดีๆนะครับคุณจะเห็นว่าผิว การกระเพื่อมของคลื่นเราสามารถหา lambda ได้ lambda คือความยาวคลื่น นะครับหรือ wavelength นะครับ ความเร็วคลื่นเนี่ยเกิดขึ้นอยู่กับหนึ่งคือความถี่สองคือความยาวคลื่น ความยาวคลื่นมากความเร็วก็ต้องมากตาม นะครับซึ่งจากที่สูตรที่คุณรู้กัน v เท่ากับ f lambda โอเค แต่ถ้าเกิดมีความเร็วลมมาเกี่ยวข้องมันก็จะยากขึ้นนิดนึง นะครับมันก็จะสามารถที่จะแก้สถานการณ์ได้ยากขึ้นหน่อย เด็กเล็กก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์วันมงคล ครับผู้คนก็ถือว่ามากหน้าหลายตาเลยทีเดียว ครับนี่ก็คือหนูน้อยก็เล่นน้ำ แถวนั้นก็สร้างเจดีย์ทรายก็เห็นบรรยากาศก็ถือว่า น่ามาครับน่ามาครับโอเค ตรงนู้นเนี่ยนะครับตรงฟากคอสะพานไปจะเป็นเรือหลวง นะครับเรือช้าง ที่มาจอดที่ที่ นะครับ คำถามก็คือว่าทำไมคลื่นเวลามันจะขึ้นฝั่งถึงเสร็จเนี่ยนะ ทำไม มันถึงหยุดลงนะครับก็คือ amplitude เป็นศูนย์แล้ว เห็นไหมถ้าเกิดเราพอดกราฟ amplitude กับเวลา เราจะเห็นว่าเมื่อเวลามากๆ amplitude จะลู่เข้าสู่ศูนย์ นะครับ โดยปกติเนี่ย นะครับช่วงเวลาเนี่ยน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้ เมื่อเวลาผ่านไปถึงประมาณสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยนะน้ำบางวันบางทีนะครับมันจะเคยมันจะไปถึงน้ำมันจะลดถึงเกาะนั้นเลย เกาะที่ผมชี้ตรงนี้นะครับนี่เกาะนี้ มาที่นี่ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเยอะเตรียมใจนะครับเสื้อเสื้อผ้าก็มีให้ซื้อ นะครับเสื้อผ้าก็มีให้ซื้อแล้วก็เรือก็มีให้เช่านะครับอันนี้เป็นเรือแคนู นะครับที่เราสามารถเช่าแล้วก็มีคนเจ้าของเรือพาไปด้วยพนักงานของเรือ ไปด้วยเพื่อความปลอดภัย ที่แล่นอยู่กลางทะเลนั้นนะครับเห็นไหมนะตรงนั้นเนี่ย นั้นคือเรือแบบเรือกล้วยนะครับที่ เขาก็จะเอาเรือ ใหญ่ลากนะครับแล้วเราก็มีมีหน้าที่นั่งไปแล้วก็ ร้องอู้ว่าไปตามเขา ครับก็ถือว่า ให้มีสิคะแนนเต็มสิบผมให้เก้าถือว่าดีถือว่าดี ก็น่าสนุกครับผม ฟิสิกส์ม.ปลายธรรมดาเราไม่สามารถที่จะมาโค้สมการในการพิจารณาวัดได้ นะครับเนื่องจากมัน มันมีพารามิเตอร์หลายตัวที่มาบังคับให้น้ำมันมาแบบนี้หนึ่งคือคนเล่นเยอะ นะครับหยอกกันอะไรแบบนี้ขึ้นก็ต้องแรงกว่าเดิม นะครับสองก็คือความเร็วของคลื่นแต่ละจุดมันต่างค่ากัน นะครับแต่อนุมานใกล้กันได้ ก็ ถือว่าดีเลย ถือว่าดี อย่าลงรถเด้ออย่าลงรถ ผมไม่เร็วเกินไปครับเห็นไหม เห็นไหม โอเค นะ นี่ที่จากบายครับที่จากบาย ความเร็วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูง การขับเคลื่อนลักษณะนี้เขาเรียกว่าการขับเคลื่อนตัดหน้าคลื่นก็คือคลื่นมันซัดขึ้นฝั่งแต่การเคลื่อนที่ของเรือมันเคลื่อนที่แบบหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะโอกาสที่จะ โอกาสที่เรือกล้วยนะครับไปที่พ่วงกับตัวเรือจริงโอกาสที่จะคว่ำเนี่ยก็สูงพอสมควร นะครับเพราะว่าเกิดการเคลื่อนที่ตัดหน้าคลื่น อ่าและเชือกก็จะมีแรงตึงเชือกสูงอยู่แล้วนะครับยิ่งเดินทางสวนกับทางคลื่นก็ต้องยิ่งสูงด้วย เพราะว่ามันมี factor ความเร็วของคลื่นมาปะทะกับการเคลื่อนที่ของเรือ หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือ V สัมพัทธ์เนี่ย ต่างกันนะฮะก็คือ V เรือมากกว่า V สัมพัทธ์ก็จริงนะครับแต่ V เรือมัน มันลบกับ V สัมพัทธ์ก็คือ V เรือก็คืออ่าเนี่ย V เรือลบกันกับ V ของคลื่นเท่ากับ V สัมพัทธ์ อ่าทีนี้ ทีนี้ V เรือลบ V สัมพัทธ์มันอ่าลบ V เรือ ลบ V ของคลื่นเนี่ยมันมีค่าน้อยก็แสดงว่า V สัมพัทธ์มีค่าน้อยตาม นะครับนี่คือเหตุผล เอาง่ายๆแล้วกัน